สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากงวดที่แล้วนะคะ ที่วรรณพรลงไว้ค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เด่นบนค่ะงวดที่แล้วเด่นบนวรรณพรให้ไว้สามกับแปดนะคะ รองก็มีสองมีสี่มีหกมีศูนย์นะคะ หวยออก สี่แปดสี่หกหกเก้านะคะ ออกเบิ้ลหน้าค่ะ เลขเด่นก็ไม่เข้านะคะสามกับแปดไม่มาค่ะ เลขรองสองสี่หกศูนย์นะคะเข้าที่เลขหกตัวเดียวค่ะ เข้าเลขหกไปเข้าเลขรองนะคะ เด่นคู่ก็เลยมาแค่ตัวเดียวคือเลขหกนะคะ ดับคู่บนค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สองก็ไม่มานะคะหนึ่งเก้าก็ไม่มาค่ะ หนึ่งห้าก็ไม่มาค่ะสี่หนึ่งก็ไม่มาเจ็ดแปดก็ไม่มาสองหกก็ไม่มาแล้วก็ เก้าห้าก็ไม่มาค่ะ เลขดับคู่บน ยังเดินดีอยู่นะคะ ดับล่างค่ะ ดับล่าง งวด ที่แล้วให้ดับทุกหลักที่เลขแปดนะคะ หวยออกห้าศูนย์นะคะ แปดก็ยังเดินดีอยู่นะคะเลขดับล่างตัวเดียวก็ยังเดินดีอยู่นะคะ ดับคู่ล่างค่ะดับคู่ล่าง ให้ไว้ที่สองศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สามเก้า สี่ห้า สี่เจ็ด หกหนึ่ง หกหกเจ็ดห้าแปดสี่ ก็ยังเดินดีอยู่นะคะ เลขดับคู่ล่างก็ยังเดินดีอยู่นะคะ ดับล่างทั้งดับคู่แล้วก็ดับ ทุกหลักนะคะก็ยังเดินดีอยู่นะคะ เรามาลุ้น งวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ เด่นบนงวดนี้วรรณพร ได้ที่เลขสี่กับเลขห้านะคะรองเก้ากับสองค่ะ ดับบนทุกหลักนะคะงวดนี้อยู่ที่เลขเจ็ดนะคะเลขดับบนนะคะ ดับคู่บนก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด แปดค่ะ ดับล่างทุกหลักนะคะงวดนี้ได้ที่เลขสี่ค่ะดับล่างทั้งดับ คู่ล่างแล้วก็ดับล่างทุกหลักนี้ยังเดินดีอยู่นะคะ งวดนี้นะคะเรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆว่าจะยังเดินดีอยู่ไหมนะคะว่าเลขเด่นบนจะเข้าไหม นะคะ เลขทั้งดับคู่แล้วก็ดับทุกหลักจะเป็นยังไงเรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นวรรณพรขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ โชคดีร่ำรวยกันค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆที่ยังไม่ทิ้งกันที่ยังเป็นเพื่อนกันด้วยดีเสมอมาค่ะ สวัสดีค่ะ